สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดพุทไธศวรรย์ ภายใต้โครงการจับกล้องส่องบ้านเกิด
ซึ่งในวันนี้เราจะมานำเสนอวัดพุทไธศวรรย์ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในตำบลสำเภาร่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วัดพุทไธศวรรย์ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา ทางด้านทิศใต้ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีพระปรางเป็นประธานของวัดด้านหน้า ด้านทิศตะวันออกของปรางเป็นประธาน เป็นพระวิหาร ส่วนด้านทิศตะวันตกเป็นพระอุโบสถ ลักษณะของแผนผังวัดแบบนี้นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น ภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมาก เช่น วิหารพระพุทธไสยาสน์ ตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์ เจดีย์ราย และวิหารราย พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ระบุว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1896 ในบริเวณเวียงเหล็ก ซึ่งเป็นที่ประทับเดิมของพระองค์ก่อนที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปสถาปนากรุงศรีอยุธยาที่บริเวณหนองสโหนในปีพุทธศักราช 1893 ภายในวัดพุทไธศวรรย์จะประกอบไปด้วย
พระอนุสาวรีย์กษัตริย์ห้าพระองค์ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2533 เพื่อเป็นสถานที่ให้ลูกหลานบูชา พระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส พระเจ้าตากสินมหาราช และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ประจำอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ทรงไทยสองชั้น ลักษณะอาคารเป็นทรงเรือสำเภา ภายในผนังของตำหนักมีภาพสีเกี่ยวกับเรื่องหมู่เทวดา พระระเบียง หลักฐานที่เกี่ยวข้องในพระระเบียงรอบพระปรางค์ประธาน พระพุทธรูปเหล่านั้นแต่เดิมเป็นพระพุทธรูปหินทราย ฉาบปูนและลงรักปิดทอง
วิหารพระพุทธไสยาสน์ สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ราวพุทธศักราช 1896 องค์พระพุทธไสยาสน์ก่อด้วยอิฐถือปูน ซึ่งมีพุทธลักษณะพิเศษคือ เป็นหนึ่งในพระพุทธไสยาสน์ของอยุธยาเพียงไม่กี่องค์ ที่แสดงลักษณะการวางพระบาทเหลื่อม อันเป็นลักษณะเบื้องต้นของการคลี่คลายพุทธลักษณะให้คล้ายคนธรรมดา นอกจากนั้นช่องพระพาหาและพระกรที่พับวางราบด้านหน้า ในลักษณะหงายพระหัตถ์เพื่อรองรับพระเศียรนั้น เป็นรูปแบบที่นิยมมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ลพบุรี อู่ทอง แตกต่างจากพระนอนในอิทธิพลศิลปะสุโขทัยที่พบในเขตเกาะเมืองอยุธยา